ตอนนี้นะคะนกก็ลงมาจากฟานซิปันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลงมาอยู่ที่ซันพลาซ่าข้างล่างแล้ว เดี๋ยวเราจะเรียกรถกอล์ฟนะคะ
ลองดูไหม
ตั๋วขากลับซาเวีย Xin chào
อ่ะโอซาเวียต ซาเวียตออฟฟิศ
ซาเวียออฟฟิศ How much?
เดี๋ยวก่อน คาเฟ่โมนา ฮามัส
อันนี้นะเราก็จะลองไปหาซื้อตั๋วกลับก่อนเพราะเดี๋ยวคืนนี้เราต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม เดี๋ยวเราจะนั่งรถกอล์ฟนะ
One hundred จ้ะ Yes, one hundred.
โอเค เราจะนั่งรถกอล์ฟไปที่ซาเวียตออฟฟิศก่อนนะ เราจะไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะกลับจะราคาประมาณเท่าไหร่ เราต้องไปดูเวลาไว้ก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องกลับคืนนี้ เดี๋ยวต้องไปเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม แล้วเราจะได้รู้ว่ามีตั๋วแล้ว จะได้มีรถลงไปข้างล่างเนาะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปโมอาน่าคาเฟ่ค่ะ จะพาไปเที่ยวกัน เมื่อกี้ก็ต่อรองราคานะห้าหมื่นอย่างละห้าหมื่นดองก็เขาคิดหนึ่งแสนหนึ่งแสนดองนะคะ แต่ว่าคั่วเมื่อกี้แกร็บไบค์
มอไซค์ก็เท่ากันอ่ะ
แพง มอไซค์แพงด้วยแล้วก็อันตรายเนอะนี่ก็นั่งรถกอล์ฟสบายๆให้ดูกว้างเหมาเลยจ้าที่นั่งเป็นสิบเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่โมอาน่าคาเฟ่แล้วนะคะ ก็กำลังจะมาซื้อตั๋วกัน
โทรโทรไปเพิ่ม
ค่าเข้าอยู่ที่คนละเท่าไหร่เอ่ย หน้าตาเป็นแบบนี้ คนละแม่แปดหมื่นดองนะ ตอนนี้นกอยู่ที่โมอาน่าคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ นี่กี่โมงอ่ะ บ่ายสองโมงสิบห้า
แต่อันนี้น่าจะตรง อันนี้น่าจะมีหมอกหน่อยๆถึงจะถ่ายสวยขนาดนี้
อ่ะ อ่า ตรงนี้เลย เดี๋ยวเก็บรูปไปฝากนะ อันนี้ที่โมอาน่าคาเฟ่นะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก จุดแลนด์มาร์คก็คือโมอาน่าตรงนี้นะ ที่เขาจะต้องไปถ่ายรูปกัน แล้วก็มีชิงช้าให้เล่นน่ากลัวมากเลย วิว วิวดีๆ แล้วก็มีเปียโนให้ถ่ายรูป จุดที่ต้องถ่ายรูปก็คือตรงนั้นก็ต้องถ่ายนะ โอเคค่ะ เล่นเลยกลัวเราไม่ไหวอ่ะ อันว้างๆมี safety ป่ะ มีตรงเหมือนมีตรงเอว